สวัสดีครับพี่น้อง สำบายดีสุขูสุคนมาพบกับชายโนดคนมากินอีกคือเก่าพามากินแนวแซ่บๆคือเก่า มื้อนี้ได้ ขัวงัวขัวงัว กินข้าวแลง เลิกงานมาบรรยากาศครึมๆจักหน่อย บรรยากาศดีอยู่ ขัวงัวแซ่บๆแซ่บคือเก่าแซ่บคือเก่า นี่ขัวงัวกะจีคือคือผัดกะเพราล่ะพี่น้องแต่ว่าเครื่องเทศบ่คือกันเนาะจะเป็นเอ่อ เป็นเอ่อพริกแกงเนาะขัวใส่กันใส่ผักอีตูใบกะเพรานั่นแหละ กะสิใส่เพียนำใส่ดีนำขมๆจักหน่อย แซ่บพี่น้อง อืม แซ่บ รสชาติดีเลย กินน้ำผักกะคือสิเข้ากันอยู่ดอก อืมแซ่บ เนื้อก็จะเป็นเนื้อติดมันจักหน่อย กินนุ่มพอดี บ่หยาบเนาะพี่น้อง อืม เข้ากันดีกับโหระพา บรรยากาศก็เย็นสบาย เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนลมจักหน่อย ใส่ผัก อืม ใส่ข้าวเบิ่งบัดนี้ อืม กินน้ำข้าวก็แซ่บ เนื้อเด้งๆ ติดมัน เนื้อจักหน่อย อืม เข้ากันดี กับข้าวหุงสุกใหม่ๆ อืม แซ่บหลายพี่น้อง บรรยากาศอยู่บ้าน จะมีเสียงนกเสียงไก่เสียงกา อืม อืม รสชาติกำลังดี ปรุงจากหม้อโอ้ยจากเตาใหม่ๆ ร้อนกำลังดี ลองขอจากหน่อย แค่น อืม บรรยากาศก็อบอ้าว ลมพัดมาเนี่ยจักหน่อย เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวอ้าว เดี๋ยวบ่ถึก อืม รสชาติเผ็ดร้อน แต่ใจอีตูอีตู้โคก มันเกิดจะเผ็ดร้อน เข้ากันดี จะได้บ่ได้เอาผ้าขี้ริ้วใส่น้ำ อืม ผักนี่ก็จังแม่นหวาน มันอัวอัวน้ำพี่น้อง อัวน้ำก็จะหวาน มันพอน้ำเนาะ ผักเว้ยโตะผสมประกอบอีกแล้ว ผักผักเขาปลูกในมุ้ง อืม โหระพาซื้อมาแต่เช้า ตกค่ำมามันก็สิซ้ำแน่พี่น้อง อืม อืม เผ็ด เนื้อไหลไข่ย่อย ขี้มูกออก ชิมน้ำ อืม น้ำก็นัว ใส่ผงชูรสอันสองทัพพี กินไปกินมาก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวน้อยคนตัวน้อยกินบ่หลาย อิ่มง่าย พอพอข้าวก็หิวอีก อิ่มแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ บ๊ายบาย